นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ หนูดี หนูดีจะไปไหนครับ ไปไหนนะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ ไปแล้วครับ หนูดี ไปแล้วหนูดีจะไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวสิงคโปร์วันนี้ ลากกระเป๋าไปเองเลย ไปเลย เห็นไปเลย ไปแล้วคน คนจะไปเที่ยวเดินนำหน้าไปก่อนเลยครับ ไม่รอเลย ไม่รอพ่อเลย ไปเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย ใช่ครับ สวัสดีครับ นี่มาชั่งกิโลกระเป๋าของแม่ครับ แม่หนูดี สิบเอ็ดกิโล คน สองคนกับหนูดีครับ หนีเห่าหนีเห่าชี้เฉาชี้เขา
ค่ะ เสบียงของเรานะคะ
ชี้เขา มาถึงครับ มาถึงหนูดีก็เสริมสวย เสริมสวยโดยป้า ป้าอะไร หนูดีป้าอะไร ป้าอะไรคะ ป้าอะไร ป้านุช นี่ ป้านุชซาลอน
สารัน
เสริมสวยครับเขาจะไปเที่ยว นี่ครับลูกก็ คณะลูกทัวร์ครับมีป้าไปด้วยครับ ป้าหนูดี ป้านง ป้าจุน ครับ
ถ่ายแล้วก็อย่าทำทิ้งหล่นนะ
ค่ะ เนี่ยเห็นไหม นี่ครับลูกทัวร์ที่ไปด้วยกันครับ ไปทั้งบริษัทเลยทั้งออฟฟิศเลยครับ
กำลังเนี่ยแบบ แปดไง น้ำผลไม้ไม่ได้ที่เป็น
อะไรที่เป็นน้ำไม่ได้หมด
นี่เตรียมต่อแถวเอาเอกสารกันนะครับ
อย่าลืมผูกแท็กกระเป๋านะคะ ใครผูกไม่ได้บอกเดี๋ยวเราผูกให้
อ๋อมันไม่เห็นหรอก อันนี้เตรียม โหลดกระเป๋า นี่นอนโหลดกระเป๋ากันอยู่นะครับเรานี่เตรียมโหลดกระเป๋าหน่อยดิ เราเข้าแถวไปโหลดกระเป๋ากันหนูดี หนูดี เตรียมโหลดกระเป๋า โหลดไปหมดเลยหนูดีทั้งสองใบเลย คิดถึงกระเป๋าเหรอเนี่ย ไปแล้วหนูดีป่ะโหลดกระเป๋าเรียบร้อย นี่ตั๋วหนูดี ตั๋วเครื่องบินหนูดี ให้ลูกเรือไปแล้วเตรียมพร้อมไปละเดี๋ยวเข้าข้างในกันต่อมอไป ครับเรา เตรียมรอนะครับไปขึ้นเครื่องนะครับ หมายเลขสิบห้า นะครับ เดินไปคนแรกเลยนำหน้าเลย โอเค จะไปไหนจะไปขึ้นเครื่องเหรอ ไปเร็วๆเดินเร็วๆหน่อยดิ ไอ้อะไม่ได้ร้อนซะหน่อย ขึ้นเครื่อง ทางออกขึ้นเครื่องสิบห้าเราไปทางออกขึ้นเครื่องสิบห้านี่
ทุกคนเลยเหรอ
อืม เออ ไหลไปโน่นเลย เนี่ยตื่นเต้น ไงหนูดีตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเหรอเฮ้ยหนูดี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 มาดูนี่นี่มาดูนี่มีเจอเครื่องบินป่ะมาดูดิ เพราะว่าได้เห็นเครื่องบินตรงนี้นะนี่ไง เห็นเครื่องบินยัง เนี่ย นี่ไงเครื่องบิน นี่ไงเครื่องบินจอดอยู่ไหมน่ะ เนี่ยหนูดีจะได้นั่งอันเนี้ยลำนี้เปล่า นี่ตื่นเต้นหนูดีตื่นเต้น หนูดีจะไปดูอะไร เมอร์ไลออน หนูดีจะไปดูเมอร์ไลออนนะครับ โอ้ยประตูสิบห้าอย่างไกลเลยหนูดี ประตูสิบห้าไกลจัง อืม ให้เที่ยวบินนะครับ เที่ยวบินออก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ หนูดี family นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่
สิงคโปร์
สิงคโปร์ แล้วพบกันนะครับผม ทำไง
อากาศยานสิงคโปร์ ท่าอากาศยานสิงคโปร์
ดีดีใจใหญ่เลยเว้ย
ขณะนี้ขอเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่ง Lion Comfort Seat and Lion Seat
ดีดีใจใหญ่เลยเว้ย ดีดีใจใหญ่ไปแล้ว ไป ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกันไปไหนกัน ไปไหนนะ โอ้ นะครับหนูดีจะไปขึ้นเครื่องแล้วครับ ดีใจก็จะขึ้นเครื่องบินแล้วเขาจะไปสิงคโปร์หนูดี ดีใจเหรอลูก หนูดีดีใจครับ ครับตอนนี้ก็จะไปขึ้นเครื่องแล้วครับกับหนูดี เราจะเดินไปขึ้นเครื่องกันแล้วไปครับ นี่บ๊ายบาย นี่ครับไปขึ้นเครื่องครับ ยี่สิบสอง ตรงไปยี่สิบสอง
ฝั่งไหนฝั่งอีป่ะ
เย้ ฝั่งนี้ครับ
ยี่สิบสอง F E D นะยี่สิบเอ็ด F E D
ยี่สิบสอง
อ่ายี่สิบสอง F E D
นั่งตรงนั้นจังเลย นี่คือนั่งเลย
อุ้ย การจะนั่งหน้าต่าง
อ่า ให้ลูกนั่งให้นั่งนั่ง
ไม่เห็นอะไร
เนี่ยป้าป้าเขานั่งนี่
ใช่ อาจจะเขาน่าจะเขียนป้ายหรืออะไร ใช่ไหม
ครับดูดีได้ที่นั่งติดหน้าต่างด้วย ดูวิวเหรอลูก